รวบรถจักรยานยนต์โบราณกว่า หนึ่งร้อย คันนะคะ หลังตรวจสอบพบว่าเครื่องยนต์ที่นำมาใส่ถูกขโมยมา เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะคะ พันตำรวจเอกอาคเนย์แดงด้ำยุทธ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรี ได้ตรวจสอบรถจักรยานยนต์โบราณหรือคลาสสิกนะคะ กว่า หนึ่งร้อย คัน ที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านตรวจยึดมา จากการประกวดรถจักรยานยนต์โบราณ ที่บริเวณบ้านเขาหลวงหมู่ที่ สาม ตำบลอ่างทอง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีที่ทางชมรมคนรักรถโบราณจัดขึ้น เมื่อช่วงกลางดึกของคืนวันที่ สิบหก ที่ผ่านมานะคะ โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำมาเก็บไว้เป็นหลักฐาน ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรี ซึ่งรถจักรยานยนต์โบราณที่ตรวจยึดมาได้นั้น ส่วนใหญ่จะเป็นรถจักรยานยนต์รุ่นเก่าๆ ที่มีการนำมาดัดแปลง แล้วนำเครื่องยนต์รถคันอื่นมาใส่เพิ่มความแรงให้กับรถ และไม่มีเอกสารหลักฐานรวมทั้งทะเบียนรถมาแสดงได้ โดยพันตำรวจเอกอาคเนย์แดงด้ำยุทธ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีได้กล่าวว่าได้รับคำสั่งจากพลตำรวจตรีนิพนธ์ผู้พันศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีว่าให้ดำเนินการกวดขันจับกุมรถจักรยานยนต์ชนิดต่างๆที่ไม่ปรากฏหลักฐานที่มีการประกอบขึ้นใหม่หรือเรียกว่ารถคลาสสิกซึ่งกำลังเป็นที่นิยมอยู่ในปัจจุบันในหมู่วัยรุ่นและเมื่อทำการตรวจสอบแล้วพบว่าเครื่องที่นำมาประกอบนั้นเป็นเครื่องถูกลักขโมยมาเพราะไม่มีวางขายในท้องตลาดในบรรดาเครื่องรถจักรยานยนต์เก่าซึ่งจะทำการไปลักขโมยรถจักรยานยนต์มาจากชาวบ้านจากนั้นก็นำมาชำแหละเอาอะไหล่โดยเฉพาะเครื่องยนต์ก็จะนำมาขายให้กับกลุ่มวัยรุ่นที่มีรถจักรยานยนต์คลาสสิกซึ่งก็ขอเตือนผู้ที่รับซื้อเครื่องยนต์มาประกอบกับรถจักรยานยนต์คลาสสิกขอให้ตรวจสอบหลักฐานต่างๆด้วยถ้าพบว่าไม่มีหลักฐานก็ไม่ควรรับซื้อไว้นอกจากนี้ยังได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่ารถจักรยานยนต์คลาสสิกเหล่านี้สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากเพราะจะใช้ท่อเสียงดังและจะรวมกลุ่มกันขี่มาเป็นจำนวนมากกีดขวางการจราจรทำให้เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งจึงต้องดำเนินการจับกุมอย่างจริงจังโดยเฉพาะช่วงวันหยุดที่มีการจัดการประกวดรถจักรยานยนต์คลาสสิกในพื้นที่อำเภอเมืองก็จะต้องเข้าไปดำเนินการตรวจสอบและจับกุมรถผิดประเภทเหล่านี้ทั้งหมดส่วนรถที่ถูกจับกุมมาได้นั้นถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าไม่มีเอกสารใดๆมาแสดงก็จะทำการยึดไว้ส่วนรถที่มีหลักฐานก็ให้ผู้เป็นเจ้าของนำเอกสารมาขอรับคืนไปได้
ตำรวจภูธรเมืองราชบุรีเมื่อได้รับคำสั่งจากท่านผู้บังคับการก็ได้ร่วมรวบรวมกำลังเข้าไปดำเนินการกวดขันจับกุมนะครับ ผลการจับกุมเราได้พบรถชนิดต่างๆซึ่งเป็นรถที่ไม่ปรากฏหลักฐาน ทางทะเบียนเนื่องจากเป็นรถที่นำมาประกอบขึ้นใหม่ แล้วนำมาประกวด เรียกว่าเป็นรถคลาสสิกซึ่งปรากฏว่าในปัจจุบันกำลังเป็นที่นิยมในหมู่ของวัยรุ่นหรือเด็กวัยเป็นเครื่องของรถจักรยานยนต์ที่ถูกลักขโมย เพราะไม่มีวางขายในท้องตลาดในบรรดาเครื่องเก่าทั้งหลายเหล่านี้ จักรยานยนต์เก่านะครับซึ่งรถจักรยานยนต์เก่าที่ลักขโมยมาประกอบแต่งเป็นรถโบราณส่วนใหญ่นี้ เป็นรถที่ชาวบ้านนะครับหาเช้ากินค่ำ ก็ฝากสื่อมวลชนทุกท่านนะครับช่วยประชาสัมพันธ์รณรงค์ในเรื่องของการนำเครื่องยนต์รับซื้อเครื่องยนต์เก่ามาทำรถคลาสสิกนำรถโบราณต่างๆเนี่ย ขอให้ท่านได้ตรวจสอบหลักฐานที่แท้จริงด้วยถ้าหากว่าไม่มีหลักฐานไม่ท่านไม่ควรรับซื้อ